ขั้นตอนที่สองก่อนการสตาร์ทรถบ้านต้องเช็คระบบไฟ ก่อนทุกครั้ง หนึ่ง ที่ข้างหลังเบาะ ตัวอินเวอร์เตอร์ ที่ใช้ ไฟในรถ ให้ปรับอินเวอร์เตอร์ขึ้น อาจจะต้องปรับสองครั้ง จะมีไฟติด สีเขียวที่อินเวอร์เตอร์ และ ทุกครั้งให้เช็คว่าปุ่มแอร์ด้านหลังนี้ต้องปิดอยู่ และเช็ค สวิตช์ ตัวนี้เป็นสวิตช์ ดาวเทียม ดูทีวีสำหรับต่างจังหวัด สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ ดิจิตอลทีวีสำหรับดูในกรุงเทพ ตัวนี้จะเป็นกล้องวงจรปิด ที่ปรับดูด้านหน้าและด้านหลัง ให้เช็คก่อนสตาร์ทให้ ทุกอย่างนี้ปิดทั้งหมด ปุ่มนี้อยู่ที่ตรงกลาง และ ตัวนี้จะเป็นตัว กล้องมองหลัง ก็ให้อยู่ที่ตำแหน่งปิด ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง และแอร์ แอร์หน้าก็ต้องปิด ก่อนการสตาร์ทเครื่อง ทุกครั้ง